อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ เสียงจะดังๆหน่อยนะคะ วันนี้อยู่นอกสถานที่ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันอีกเช่นเคย ราดหน้าหมี่กรอบค่ะ ราดหน้าหมี่กรอบนะคะ <laughs> Hello. Good afternoon. Good afternoon. Kori Kori. Noodle Noodle มาค่ะ Eating with me. Noodle ค่ะ Noodle ขอบคุณนะคะ Thank you so much ค่ะ Thank you so much. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ I'm go to Central Central อุบลราชธานี ห้างสรรพสินค้าเขาว่ายังไงนะ ฮะ <laughs> Thank you so much.
ก็บอกเขาว่ามาช้อปปิ้ง
I'm shopping today at Central. I'm shopping at Central อุบลราชธานีค่ะ น้องล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yeah, yeah, shopping shopping ขอบคุณนะคะน้องล่า มากินราดหน้าหมี่กรอบค่ะ
มอ นะ มอ MALL
อืม
central มอ
อ๋อ I'm shopping mall at Central อุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณนะคะน้องล่า ลาลา say hello you Kori thank you so much นะคะ โอ้โห big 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 noodle <laughs> big noodle have very very vegetable <laughs> อร่อย delicious น้องติ๋มสวัสดีค่ะ น้องจิ๋มจ๋า สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วสวัยมาอีกแล้ว
ตัวป่วน
ก็ช่างไม่ต้องสนใจพูดไปเลย
delicious ค่ะ up up อืม คุณยาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณยาย จบพยาบาล ไม่มีเสื้อคุย อ๋อเหรอ โอเค น้องล่า โอเค โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณน้องล่า Thank you so much Kori my dear friend thank you thank you อืม กระโดดขี่เป็ด ขอบคุณนะคะ คุณกระโดดขี่เป็ด Delicious same today <laughs> แซ่บค่ะ คุณกระโดดขี่เป็ดแซ่บค่ะ นานๆกินทีค่ะ โอ้โฮ มื้อนี้ถ้วยใหญ่แรงค่ะคุณยายสิบ่อ้วนบ่ล่ะหือ มึงติล่ะคุณยาย <chuckles>
ธิดานานเข้ามา
มื้อนี้พิเศษค่ะคุณยายจ๋า
ธิดาคือนานเข้ามา
น้องดาสวัสดีค่ะเจ๊ตุ่มสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ธิดายังไม่เห็น
เอาคือว่ามา
ก็ถามว่าคือนานเข้ามาแท้จะได้มา ไอ้นี่ไง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นไหมมันมีคนป่วนเห็นไหม
I am back to see you. Thank you so much ค่ะ Thank you so much ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรค่ะ ใช่ค่ะคุณยายไม่ต้องสนใจค่ะคุณยาย เดี๋ยวให้คุณยายเป็นแอดมินดีไหม
ใส่ให้อ้วนก็ได้เออ
กระโดดถีบเป็ดนั่นนะ
ได้บล็อกไปเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณเอเอสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆยายเล็กไม่เห็นยายเล็กไม่เห็น ยายเล็กมองไม่เห็นค่ะ ยายเล็กมองไม่เห็นค่ะคุณยาย นี่ยายเล็กมองเห็นแต่นี่นี่จะชามโตๆนี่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 
พี่ดา
น้องดาจ๋าสวัสดีค่ะน้องดา มาอีกแล้ว <laughs> น้องดา มาอีกแล้ว ส่วนยายเล็กไปไหนก็ไม่ทราบน้องดา อร่อยอ่ะน้องล่าอร่อยอร่อย อร่อยมาก น้องล่าดู นานๆยายเล็กกินทีค่ะเพราะว่ามันเป็นประเภทเส้นเนาะ มันก็จะมีเรากินเนี่ยเยอะๆมันจะมีไขมันใต้ผิวหนังเยอะค่ะ ถ้าทานเยอะไปมันก็จะเกินไขมันก็จะเกินนะคะ เดี๋ยวน้องดามาเขาก็ไม่มาแล้ว บอกให้น้องดาหูเนี่ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป
อร่อยค่ะ จานเบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะวันเนี้ย จะกินหมดไหมเนี่ย กินหมดเนี่ยก็โตแล้ว <laughs> กินหมดนี่ก็ โตขึ้นทันทีเลยค่ะ โตตรงกลางค่ะโตตรงกลาง เนี่ย ยอดคะน้าอร่อยอร่อย อืม <laughs> แม่น้องสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแม่น้อง ไม่ไหวจริงๆเนาะเจเนาะ คุณยายจัดการให้หน่อย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แม่น้องขอบคุณค่ะ น้องดาเจ๊ตุ่มคุณยายกระโดดถีบเป็ด โพลิเซนเดอร์ thank you so much my dear friend น้องหญิงสงสัยแล้ว สิมาเมืองที่หลังระวัง
ไผ
โนบุ
ก็แล้วแต่เรา ก็สั่งเขา
เห็นมาเมืองที่หลังระวังแล้วหนู เพื่อนน้องดามา number one เลยดา สงสัยจะยุ่งเขาบอกว่าเขาจะกลับมาดูทีหลัง เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาดูค่ะ น่าจะยุ่งยายเล็กว่า แต่หน้าหมี่กรอบอร่อยมาก ดู อร่อยค่ะอร่อย ดูอุ้ยทำเบอเริ่มเลยอ่ะ คุณดาเนตขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ยายเล็กมาเลาะค่ะ มาที่ซีทีอุบล ขอบคุณนะคะ อ้าวเหรอ เป็นทำไมเขาพิมพ์ว่ายังไงยายเล็กไม่ได้ดูเลยอ่ะน้องดา ยายเล็กไม่ได้ดูกับน้องดาเลยเมื่อวาน ขอบคุณค่ะ น้องด้วย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องด้วยจ๋า ราดหน้าหมี่กรอบค่ะ พิเศษ พิเศษ อ๋อ น้องดาก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาพิมพ์เมื่อวาน เขาใช้ภาษาอะไรก็ไม่ทราบเนาะน้องดาเนาะ ใช่ใช่ ใช่ เขาว่าอย่างนั้นแหละค่ะ ประมาณนั้นน่ะ น้องดา อืม อร่อย อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือเยอะมาก <chuckles> ชามเบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะวันเนี้ย เก๋เก๋ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ก่อนน้องดามาเขาบอกว่า เขาจะกลับมาดูใหม่ อืม เขาไม่ได้เม้นอะไรเขาเม้นแค่นี้แหละ เขาบอกว่าเขาจะกลับมาดูใหม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะคะ ทักทายกัน เราทักทายกันทั้งวันละวันนี้ <laughs> ทุกวัน ทุกๆวันเราทักทายกันวันละหลายๆหน ขอบคุณกันวันละหลายๆครั้งค่ะ อืม อร่อย อร่อยเหมือนเดิม ผักอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ฮันแน่ พรุ่งนี้จัดน้องเก๋ พรุ่งนี้จัดเลย พรุ่งนี้จัดเลยค่ะ เนี่ย เป็นราดหน้าหมี่กรอบค่ะ ราดหน้าหมี่กรอบนะคะ อร่อย นานๆกินที เพราะว่ามันเป็นแป้งเนาะ เดี๋ยวแป้งจะสะสมใต้ผิวหนัง มันก็จะพาให้เราเกินอีกค่ะ เนี่ย นานๆกินทีนะคะ อร่อย อร่อยมาก ผักเยอะเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง คุณนรากรสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เลิฟๆนะคะ love love ทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ love 12จากน้องเก๋ขอบคุณค่ะ ตะโกนไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่บ้าน <laughs> ถ้าอยู่บ้านโอ้โหยายเล็กแผดสุดเสียงเลย อยู่ที่นี่ออมเสียงมากๆเลยแบบ ขัดกับความรู้สึกของยายเล็กอะ <laughs> ปกติยายเล็กจะแหกปากใช่ไหมอยู่บ้าน อยู่นี่ไม่ได้ คนเยอะ คนเยอะ อยู่ food พาร์คค่ะ อยู่ food พาร์คนะคะ ขอบคุณนะคะ อร่อยคือเก่าค่ะ กินอยู่ไหนก็แซ่บเหมือนเดิม ดู ดู เนี่ย 70เท่าไหร่นะ
75
75เป็นพิเศษน่ะ น้องดา ปกติจะ60แต่ยายเล็กสั่งพิเศษ เต็มชามเลย ปกติจะ60ค่ะน้องดา แต่เนี่ยยายเล็กสั่งพิเศษเขาก็เก็บ75 บาทค่ะ จะเพิ่มผักกับเพิ่มเนื้อ ส่วนแป้งอ่ะ ก็ก้อนเดียวเหมือนเดิม อร่อยนะคะเขาทำอร่อยเจ้านี้ยายเล็กชอบทาน อืม
พี่เจบอกอ้วนกินเยอะ
<laughs> ใช่ค่ะน้องดา ไม่ถึง100เนาะถือว่าไม่แพงเนอะน้องดาเนาะ อ้วนจิน้องเก๋ อ้วนตรงกลางอ่ะ แต่เก๋ไม่อ้วน เก๋ยังหน้าน้อยๆอยู่เหมือนเดิมไม่อ้วน ดูยายเล็กที่ละหน้าบานเลย หน้าบานเลยนะเนี่ย อืมเก๋ยังหน้าน้อยเหมือนเดิมแต่ยายเล็กหน้าบานออกอ่ะ <laughs> เก๋ไม่อ้วนยายเล็กอ้วนขนาดกินแต่ผักยังอ้วนเลย ขนาดกินไปคุยไปเนาะเก๋เนาะ วันไหนกินข้าวเหนียวก็ปั้นเดียวน้อยๆต้องจกออกมากองเอาไว้ว่าเราจะกินประมาณเท่าไหร่ มันจะได้ไม่เกินอัตราไง อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะน้องดาขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แหมน้องดาก็ ยายเล็กสวยทุกวัน <laughs> ผักเนี่ยไม่รู้จะเคี้ยวไปได้นานอีกสักเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวฟันหลุดฟันร่วงก็คงจะ งดอาหารประเภทผักเคี้ยวไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยไงตอนนี้ยังพอไหวอยู่ค่ะยังเคี้ยวได้ <laughs> นั่นไงนั่นไงเก๋บอก อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่อยู่กับยายเล็กนะคะทั้งที่จอดไว้แล้วก็ทั้งที่ ไล่สติกเกอร์ให้ยายเล็กนะคะต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ ทุกวันน้องเก๋บอก <laughs> น้องเก๋กินเยอะก็เลยง่วงใช่ไหมโดยเฉพาะได้ข้าวเหนียวนี่ยิ่งง่วงนะเก๋ ได้ข้าวเหนียวนี่ยิ่งง่วง เอาค่ะหมูค่ะหมูหมูหมู หมูกินหมูค่ะ <laughs> ขอบคุณ เพื่อนๆที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ลงมาทานด้วยกันค่ะ <laughs> คุณกิ้งกือ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณกิ้งกือ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณกิ้งกือ อ้ำ ผักผักผัก ไม้เซลฟี่ของน้องเอสทำไมมันถูกจังเลยอ่ะ น้องเก๋ ยายเล็กคิดว่าเป็นพันนะนั่นน่ะ ถูกเนาะ เดิฟ14ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลิฟ14นะคะ ถูกถูกอ่ะ เก๋ ถูกมาก แถวบ้านยายเล็กเป็นพันนั้นน่ะ ทำไมเอสเขาสั่งมาได้ถูกจังเลย หลักร้อยอ่ะ ไม่ใช่หลักพัน ไอ้ความจริงแล้วเพื่อนๆ ใกล้หมดแล้ว ขอบคุณนะคะ เจ๊ตุ่มขอบคุณนะคะ ใกล้ความจริงแล้วเจ๊ ใกล้หมดแล้ว <laughs> มื้อนี้ย่ายงามเป็นพิเศษเพิ่นวะขอบคุณค่ะ สวยจริงเหรอ คุณกิ้งกือ วันนี้จะได้พอ20ละ love 20ไลค์ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ลงก่อนหรอก <laughs> พี่น้อง ผักผักผัก ฉลองก็ยังเนาะฉลอง ก็ยังเนาะอะไรอ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ฉลองก็ยังอะไร ไม่เข้าใจ ใกล้ความจริงใกล้ความจริง อืม กินใกล้จะหมดทำไมผักแก่เข้าแก่เข้าอ่ะเจ๊ตุ่ม <laughs> ก้านผักแบบไม่ตัดทิ้งเลยอ่ะเจ๊แก่ก็เอามา <laughs> แก่แก่แก่น้องเก๋ <laughs> ผักเหนียวจัง กินจะหมดแล้วทำไมผักเหนียวอย่างเงี้ย <laughs> แรกๆอ่ะไม่เหนียวนะคะแต่พอใกล้จะหมดนะผักเหนียวเข้าเหนียวเข้า เคี้ยวจะไม่ขาดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> อย่าหาว่าเก๋ <laughs> อย่าหาว่า มันกระเทือนซางหลายๆคน <laughs> เย้ อุ๊ย เรียกว่ากินไหมเนี่ย <laughs> วารินหนาวไหมยายหนาว หนาวเย็น ตอนกลางคืนน่ะ ทั้งใส่เสื้อแขนยาวทั้งใส่เสื้อกันหนาวทั้งห่มผ้าเย็นจ้อยจ้อย <laughs> เย็นจ้อยจ้อยเลยค่ะ หมดแล้ว กินอิ่มแล้วก็จะไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่กับยายเล็กนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายเล็กทุกบ่อยทุกบ่อยเลยนะคะยายเล็กขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ bye love love ค่ะ love love bye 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณน้องเก๋ ขอบคุณคุณกิ้งกือ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ เจ๊ตุ่มด้วย น้องรวยด้วย คุณลุยลุย thank you so much. I end my live stream now. Thank you so much, my friend. Thank you, thank you. Bye bye. Love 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 love. นอนได้ น้องเก๋นอนได้เลย